เสร็จครับพรุ่งนี้เตรียมส่ง ชุดเทอร์โบ ทั้งหมดนี้เป็นของรถไถทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ของ6,600ไม่ใช่ เป็นของ5,000นะครับชุดนี้ เป็นเทอร์โบ ARC 2ใหม่นะครับ ลูกค้าบอกว่าต้องการ ARC 2ของใหม่ก็เลยจัดให้ไป นะครับ พร้อมโก่งซิ่ง พร้อมของควาย ตอนนี้กองอยู่นอกนะครับ อันนี้เป็น AR 50เก่านอก พร้อมของควายเหมือนกันนะครับ ลูกค้าไม่เอาท่อไม่เอาอะไรเลยนะครับ เอาแค่ระบบน้ำมันแล้วก็พวกเขาควายแล้วก็คอท่อไอเสีย นะครับ อันนี้ส่งอู่ที่ลพบุรีนะครับ จัดไปจำจัด พรุ่งนี้พร้อมส่งครับทั้งหมดนี้เลย สนใจก็สอบถามได้ครับ 0979527012 นะครับ หรือว่าทักเข้ามาที่ Facebook ก็ได้ครับ Facebook ชื่อไพศาล จันทร์เจริญเป็นภาษาไทยเลยนะครับ งานมีตลอดครับ มีทุกวันครับ ส่งได้ทุกวัน แต่ว่าถ้าออเดอร์เป็นชุดต้องล่วงหน้านะครับ อย่างน้อย 2-3 วันนะครับ